หาซื้อขนมเพื่อมารีวิวให้น้องๆเนาะพี่มินไปเจอทอง ทองแท่ง ติ๊กตอกขายสีก้อนเท่าไหร่ทองแท่งทองแท่งก้อนละ ห้าบาท พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ โอ้วันนี้พี่มินจะมารีวิวขนมนะตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านยายเหมือนเดิมนะคะพี่มินยังไม่ได้กลับแล้วก็วันนี้มารีวิวขนมก็คือทองพี่มินได้ทอง พี่มินไปซื้อขนมมาแล้วพี่มินก็ไปเจอทองคำแท่งก้อนละ ห้าบาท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 เท่านั้นเองก็เลยซื้อมารีวิวให้น้องๆนะคะมันไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรช็อกโกแลตหรืออะไรสักอย่างเนาะก็เดี๋ยวมาแกะกินพร้อมกันเลยที่มินแกะเลย ข้างในก็ยังเป็นทองนะคะ แดนแดนเป็นทองสีทองอลามอลามฉ่ำอะ ดูแบบ แกะเลย ดูแบบอุ้ย ดูดีช็อกโกแลตหอมมาก และมีความละลายนะคะเพราะมันร้อน นี่ยังแหละ ชิมค่ะรออะไร อืม หวานหอม แล้วก็อร่อยทีละห้าบาทพี่มินว่าโอเคนะแล้วก็คุ้มด้วยกับ เนี่ยอันประมาณนี้เลยเท่ากับขนาดของ พอที่เขาใส่มาเป็นทองเลยนะ ห้าบาท อร่อยมากเด็กคนไหนนะคะน้องๆคนไหนเคยกิน คอมเมนต์บอกพี่มินด้านล่างเลยนะว่าเคยกินแล้วอร่อยไหมไม่อร่อยยังไงนะคอมเมนต์คุยกันด้านล่างเลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าพี่มินจะเอาอะไรมารีวิวอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย